สี่ร้อยสามสิบแปด นี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ โยโยโจโจนะคะทุกคนค่ะ อี พี นี้ชื่อตอนว่ามรดกสิ้นสุดนะน่าจะจบ quest แล้วนะคะ dungeon น่าจะปิดประตูละตอนนี้นะคะ จากชื่อตอนเนาะโอเค เรื่องราวเนื้อหาจะสนุกสุดแสนมันขนาดไหนเราไปฟังกันต่อได้เลยค่ะเหล่าผู้คนในงานชุมนุมเซียนมังกรต่างก็ให้ความสนใจที่เบื้องหลังของหยูเทียนห้าวจะอย่างไรมรดกที่เขาเข้าไปก็คือมรดกที่เก่าแก่และลึกลับที่สุดอย่างมรดกความลับสวรรค์ นอกจากนั้นแล้วตัวหยูเทียนห้าวเองก็ยังเป็นผู้ถูกเลือกที่สร้างแรงกดดันมหาศาลให้แก่ทวีปบุปผาคราม ในงานชุมนุมเซียนมังกรสองครั้งที่ผ่านมายังไม่มีผู้ใดสามารถสั่นคลอนตำแหน่งของเขาได้มีเพียงแค่เจ้าเฟิงและสัตว์ประหลาดอีกคนเท่านั้นที่มีความสามารถที่จะต่อกรกับอีกฝ่ายสมแล้วที่เป็นมรดกความลับสวรรค์ในระยะเวลาสั้นๆเพียงสองเดือนกลับทำให้หยูเทียนห้าวก้าวข้ามจากขั้นผู้วิเศษแท้ระดับสุดยอดทะลวงเข้าสู่ขั้นนายเหนือแท้ระดับต่ำได้พลังของหยูเทียนห้าวเพิ่มขึ้นมากมายเพียงใดยากที่จะคาดเดาผู้ฝึกตนรุ่นเก่าที่มีพลังขั้นนายเหนือแท้บางทีอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาแล้วผู้อาวุโสยอดฝีมือบางส่วนที่อยู่ณที่นั้นรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของกลิ่นอายบนร่างของหยูเทียนห้าวสายตาของชายหนุ่มลึกล้ำเหมือนเช่นดวงดาราในยามราตรีส่องประกายวูบวาบขึ้นเป็นบางครั้งความตั้งมั่นที่ทรงพลังจนกระทั่งเหยียดหยามฟ้าดินการโจมตีทางจิตใจนั้นกระทั่งยอดฝีมือขั้นนายเหนือแท้บางคนยังไม่อาจสบตากับเขาได้ตรงๆผู้สูงศักดิ์จากสหพันธ์แดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้ามองไปยังหยูเทียนห้าวด้วยสายตาที่คาดหวังและเป็นกังวล มรดกความลับสวรรค์ที่ลึกลับและเก่าแก่ที่สุดนั้นกระทั่งผู้สูงศักดิ์เหล่านี้ยังยากที่จะมีโอกาสได้พบเห็นในงานชุมนุมเซียนมังกรที่ผ่านๆมา ห้าวเอ๋อน่ะก่อนงานชุมนุมเซียนมังกรได้จงใจปิดกั้นการทะลวงขอบเขตเอาไว้บัดนี้เมื่อเข้าไปในมรดกความลับสวรรค์การบรรลุสู่ขั้นนายเหนือแท้ระดับต่ำในครั้งเดียวก็อาจจะนับได้ว่าน่าประหลาดใจเล็กน้อย สีหน้าของผู้สูงศักดิ์หยูซิงเฉินเต็มไปด้วยความยินดีร่างทะยานพุ่งตรงไปยังหยูเทียนห้าวพร้อมกวาดมองสำรวจในระยะเวลาสองเดือนสั้นๆทะลวงขั้นจากขั้นผู้วิเศษแท้ระดับสุดยอดสู่ขั้นนายเหนือแท้ระดับต่ำความเร็วในการพัฒนาในระดับนี้ตามสามัญสำนึกแล้วแทบจะเรียกได้ว่าไม่สามารถจินตนาการได้ ทว่ายามที่หยูเทียนห้าวเข้าไปในมรดกความลับสวรรค์ตัวเขาก็มีพลังเทียบเคียงได้กับขั้นนายเหนือแท้แล้วย่อมไม่อาจใช้สามัญสำนึกทั่วไปในการตัดสินได้ ห้าวเอ๋อครั้งนี้เจ้าสามารถกลับมาจากมรดกความลับสวรรค์ได้ก็นับเป็นเวลาอันดีแล้วไม่รู้ว่าเจ้าได้สิ่งใดกลับมาบ้าง สิ่งที่หยูซิงเฉินสนใจมากที่สุดก็คือสิ่งที่หยูเทียนห้าวได้กลับมาสามารถออกมาจากมรดกต่างแดนได้สิ่งที่จะได้รับกลับมามีอยู่สามแบบอย่างแรกก็คือวิชาฝึกตนอาจจะได้ครอบครองระเบียบวิชาจากมรดกบางส่วนหรือมรดกจากตัวตนเก่าแก่ที่ยิ่งใหญ่ อย่างที่สองคืออาวุธวิเศษภายในมรดกมีทรัพยากรที่บางส่วนได้จางหายไปจากทวีปบุปผาคามแล้วสมบัติจากต่างแดนหลายชิ้นเมื่อเข้ามาในภายในทวีปแล้วกระทั่งสามารถสร้างพายุขึ้นได้ อย่างที่สามก็คือวาสนาพิเศษทำให้พลังฝึกตนพรสวรรค์ความแข็งแกร่งและด้านอื่นๆพัฒนาเปลี่ยนแปลงไป สิ้นเสียงร่างของผู้สูงศักดิ์หลู่ซิงเฉินก็พลันวาดสร้างม่านหมอกโปร่งแสงขึ้นครอบคลุมร่างของหยู่เทียนห้าว ภายใต้ม่านหมอกนั้นกระทั่งในระดับผู้สูงศักดิ์ด้วยกันยังยากที่จะดักฟังได้ว่าทั้งสองพูดคุยอะไรกัน คนนอกสามารถรับรู้ได้เพียงว่าหยู่เทียนห้าวและผู้เป็นบิดาพูดคุยกันด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาที่พระเลือนไม่ชัดเจนกระทั่งการอ่านปากก็ไม่สามารถทำได้ แต่ว่าความประหลาดใจที่ระบายอยู่บนใบหน้าของผู้อาวุโสหยู่ซิงเฉินได้ทำให้คนอื่นๆมั่นใจว่าการเข้าไปในมรดกความลับสวรรค์ครั้งนี้ของหยู่เทียนห้าวต้องได้รับวาสนาที่ดี และได้รับผลประโยชน์มากมายเป็นแน่ ทุกครั้งที่มรดกความลับสวรรค์มาถึงจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภายในทวีปไป หยู่เทียนห้าวสามารถเข้าไปในมรดกความลับสวรรค์ได้และกระทั่งสามารถกลับออกมาได้ในอนาคตในประวัติศาสตร์ของทวีปย่อมมีโอกาสที่เขาจะฉายแสงออกมา บนใบหน้าของรองหัวหน้าสหพันธ์ร่างยักษ์เต็มไปด้วยความชื่นชมและคาดหวังอยู่หลายส่วน ในยามนี้เองที่ร่างจากสำนักว่านหยวนหลายร่างได้เคลื่อนเข้าไปใกล้พวกหยู่เทียนห้าวทั้งสองอย่างรวดเร็ว สีหน้าของหยู่ซิงเฉินมืดทะมึนลงเล็กๆกลิ่นอายลึกล้ำมหาศาลกดดันยอดฝีมือขั้นนายเหนือแท้จากสำนักว่านหยวนหลายคนเอาไว้จนกระทั่งยากที่จะหายใจ ผู้สูงศักดิ์โปรดอย่าได้โกรธเคืองพวกเราคือผู้อาวุโสจากสำนักว่านหยวนแห่งทวีปเหนือ มีบางอย่างที่อยากจะถามอยู่เทียนห้าว ชายชราในขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตแก่นก่อกำเนิดมีท่าทีนอบน้อมสำนักว่านหยวนงั้นเหรออยู่ซิงเฉินเอ่ยทวนคำเหล่านั้นรู้สึกคุ้นเคยอยู่บ้างราวกับว่านึกย้อนไปยังอดีตอันรุ่งโรจน์นึกถึงตัวตนอันยิ่งใหญ่บางอย่างได้สีหน้าจึงดูอ่อนโยนขึ้น สำนักว่านหยวนอยู่ในทวีปเหนือความแข็งแกร่งเทียบเคียงได้กับสำนักว่านหยวนพวกอยู่ซิงเฉินทั้งสองไม่จำเป็นต้องคิดก็สามารถคาดเดาได้ว่าคนจากสำนักว่านหยวนคงจะมาเอ่ยถามถึงซินอูเหิน อัจฉริยะที่เข้าไปในมรดกความลับสวรรค์นั้นนอกจากอยู่เทียนห้าวแล้วยังมีอีกคนนั่นก็คือซินอูเหิน ในมรดกฆ่าซินอูเหินเพียงครั้งเดียวหลังจากนั้นก็ไม่พบร่องรอยอีก อยู่เทียนห้าวเอ่ยออกมาตรงๆเขาได้เคยปะมือกับซินอูเหินมาแล้วอีกฝ่ายให้ความรู้สึกลึกล้ำและไม่อาจจะหยั่งถึงให้แก่เขาเป็นอย่างมาก ในมรดกที่ใหญ่โตเช่นมรดกความลับสวรรค์อัจฉริยะที่เข้าไปในนั้นไม่ได้มีเพียงแค่จากทวีปบุปผาคามแต่ทว่ายังมีอัจฉริยะจากต่างแดนด้วย เมื่อได้ยินคำตอบของอยู่เทียนห้าวสีหน้าของผู้อาวุโสจากสำนักว่านหยวนก็พลันหดหู่ลง การเข้าไปในมรดกต่างแดนหากไม่อาจจะออกมาได้ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ดูเหมือนว่าซินอูเหินจะตายไปแล้ว อยู่เทียนห้าวเอ่ยอย่างทื่อๆสีหน้าของคนจากสำนักว่านหยวนเลวร้ายลงสีหน้ามืดทะมึนหดหู่มีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่ข้าได้รับมาจากภายในมรดกความลับสวรรค์แต่ทว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้น้อยนักอัจฉริยะที่เข้าไปในมรดกความลับสวรรค์มีโอกาสน้อยนิดที่จะมีคุณสมบัติในการเข้าไปในมรดกสาขาที่ระดับสูงกว่ามรดกความลับสวรรค์ อยู่เทียนห้าวเอ่ยขึ้นด้วยท่าทีลังเลเล็กๆมรดกความลับสวรรค์เป็นมรดกใหญ่ที่เลื่องชื่อในโลกใบนี้มรดกหลักถูกแบ่งออกเป็นสาขาใหญ่เล็กจำนวนนับไม่ถ้วนพื้นที่แตกต่างกันไป แน่นอนว่าโอกาสที่สิ่งที่อยู่เทียนห้าวเอ่ยจะเกิดขึ้นมีน้อยนิดยิ่งนัก อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเพียงตำนานเท่านั้น อย่างน้อยในประวัติศาสตร์ทวีปบุปผาคามก็ไม่เคยเกิดเรื่องเช่นนั้นขึ้นมาก่อน ผู้อาวุโสจากสำนักว่านหยวน แม้ว่าจะมีความหวังอยู่บ้าง แต่ทว่าชัดเจนว่าไม่ได้มากมายนัก ยังคงมีท่าทีหดหู่อยู่บ้าง งานชุมนุมเซียนมังกรสองเดือนต่อมา อัจฉริยะเซียนมังกรส่วนมากได้ออกมาจากมรดกต่างแดนแล้ว ในมรดกเดียวกัน อัจฉริยะเพียงบางส่วนที่สามารถกลับมาได้ ในเมื่อมันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นในมรดกต่างแดน เมื่อเวลาสองเดือนครึ่งผ่านพ้นไป ชื่อเฉิงเทียน ปิงเว่ยเซียนจือและตันถ่ายหลันเย่ เหล่าผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ต่างก็ออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน มีความพัฒนาที่เห็นได้ชัด ปิงเว่ยเซียนจือที่กลับออกมาจากมรดกฉวนปิง พลังฝึกตนทะลวงเข้าสู่ขั้นในเหนือแท้ ความพัฒนาเทียบเคียงได้กับอยู่เทียนห้าว มรดกความลับสวรรค์และมรดกฉวนปิงนับว่าเสร็จสิ้นลงแล้ว ในไม่ช้า ชางหยูเย่นำพาปราณดาบที่ดุดันปราดเปรียวทะยานสูงสู่ฟากฟ้ากลับออกมาจากมรดกเจ็ดดาบ พลังฝึกตนเข้าใกล้ขั้นนายเหนือแท้ บนล่างปรากฏจิตแห่งดาบขึ้นเจือจาง กระทั่งสร้างแรงกดดันให้กับยอดฝีมือขั้นนายเหนือแท้บางคน หน้าที่แห่งนั้นได้เจือจาง ในสี่มหามรดกในบันทึกของทวีปบุปผาคราม มรดกเจ็ดดาบเป็นรองเพียงมรดกความลับสวรรค์ จอมดาบเย่อูเสียในอดีตเองก็เคยเข้าไปในมรดกเจ็ดดาบ ยามที่เวลาล่วงเข้าใกล้สามเดือน มรดกเล็กใหญ่ทั้งหมดที่เชื่อมต่อกับทวีปบุปผาครามก็เสร็จสิ้นลง อัจฉริยะที่มีชีวิตรอดมาจากมรดกต่างแดนมีราวๆครึ่งหนึ่ง จินไท่จือจากอาณาจักรนภา หวังเสี่ยวก้วย เทียนหยุนจือและคนอื่นๆล้วนกลับออกมา แต่ทว่าเจ้าเฟิงและหลิวเฉินซินนั้นยังไม่ได้กลับออกมาจากมรดกต่างแดน ซินเอ๋อ มุมหนึ่งของงานชุมนุมเซียนมังกร คิ้วของเจ้าเมืองหงหูหมดมุ่นเข้าหากันเล็กๆ บนใบหน้าปรากฏความกังวลขึ้นอย่างลึกล้ำ มรดกที่หลิวเฉินซินเข้าไปไม่ใช่มรดกใหญ่ ทว่าเป็นมรดกที่พิเศษ เป็นศาสตร์นอกหนทางอย่างมรดกเซียนพินสวรรค์ ทั่วทั้งงานชุมนุมเซียนมังกร มีเพียงนางที่เข้าไปในมรดกนอกหนทางนี้ ในอัจฉริยะเซียนมังกรทั้งหนึ่งร้อยคน หลิวเฉินซินไม่ได้โดดเด่นเป็นพิเศษ การที่นางไม่ได้กลับออกมาจากมรดก ผู้สูงศักดิ์จากสหพันธ์แดนศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก โดยทั่วไปแล้วหลิวเฉินซินคงเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน มรดกทั้งหมดเสร็จสิ้นลงแล้ว แต่ทว่ามรดกนิรนามที่เจ้าเฟิงและเจ้าหยูเฟยเข้าไปกลับยังไม่มีวี่แววเลยแม้แต่น้อย ผู้สูงศักดิ์จากสหพันธ์แดนศักดิ์สิทธิ์ให้ความสนใจ พวกเจ้าเฟิงทั้งสองเข้าไปในมรดกนิรนาม ระดับของมันเมื่อเทียบกับมรดกสาขาของมรดกความลับสวรรค์แล้ว ยังเหนือกว่าอยู่ขั้นหนึ่งอย่างเห็นได้ชัด แต่ทว่าเวลาผ่านไปใกล้สามเดือน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเฟิงหรือว่าเจ้าหยูเฟยก็ตาม ต่างก็ยังไม่ออกมาจากมรดกนิรนามนั้น ด้วยสายเลือดดวงตาของเจ้าเฟิง ความสามารถในการเอาชีวิตรอดย่อมแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ผู้สูงศักดิ์หลายคนพูดคุยกันด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เจ้าเฟิงในงานชุมนุมเซียนมังกรครั้งนี้คือราชาม้ามืด เป็นผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้คนใหม่ ในช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้มีเพียงเขาที่สามารถต่อกรกับอยู่เทียนฮาวได้ เพราะว่าราชาม้ามืดที่สร้างปาฏิหาริย์เช่นนั้นได้ กลับเข้าไปในมรดกนิรนามเป็นเวลานานทั้งยังไม่ได้ออกมา เจ้าเฟิงอย่าได้บอกข้าเชียวว่าปาฏิหาริย์ของเจ้ามันสิ้นสุดลงแล้วน่ะ รองเจ้าลัทธิโลหะเลือดเอ่ยกระซิบแผ่วเบากับตนเอง เขาได้เห็นการเติบโตของเจ้าเฟิงด้วยตาตนเอง เขาไม่เชื่อว่าอีกฝ่ายจะตายง่ายๆเช่นนั้น กระทั่งผู้สูงศักดิ์หลายคนยังต้องยอมรับว่าความสามารถในการเอาชีวิตรอดของเจ้าเฟิงนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เจ้าเฟิงที่มีดวงตาเทพเจ้า แม้อาจจะไม่แข็งแกร่งเท่าอยู่เทียนห้าว แต่ทว่าความสามารถในการเอาชีวิตรอดของเด็กหนุ่มตระกูลเจ้าย่อมแข็งแกร่งกว่าอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ทั้งห้าออกมาคนแล้วคนเล่า มีเพียงเจ้าเฟิงที่ยังไม่กลับมาจากมรดก ในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงศักดิ์จากสหพันธ์แดนศักดิ์สิทธิ์ยอดฝีมือทั่วทั้งทวีปหรืออัจฉริยะดาวรุ่งทั้งหลายต่างก็ให้ความสนใจ เจ้าเฟิงผู้นี้บางทีอาจจะเป็นเพียงดาวตกในสายธารแห่งประวัติศาสตร์ของทวีปส่องสว่างเพียงชั่วครู่ก็ดับลง ยอดฝีมือผู้อาวุโสหลายคนทอดถอนใจออกเล็กๆสำหรับพวกเขาคนรุ่นเก่าพวกเขาได้เห็นเหล่าดาราที่รุ่งโรจน์มามากและอัจฉริยะโดดเด่นที่ตายกลางทางเองก็เห็นมามากเช่นกัน เมื่อเวลาผ่านไปคนที่อยู่ในงานชุมนุมเซียนมังกรน้อยลงเรื่อยๆงานชุมนุมที่ยิ่งใหญ่เมื่อหลายเดือนก่อนได้กลับกลายเป็นความเปลี่ยวเปล่าและเดียวดายสุดท้ายแล้วเหลือคนเพียงไม่กี่คนอย่างเจ้าเมืองหงหูและเจ้าลัทธิโลหะเลือดที่ไม่ยอมจากไป แต่ทว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้าเฟิงหลิวเฉินซินหรือซินอูเหินต่างก็ไม่กลับมาอย่างงานชุมนุมเซียนมังกร ดูเหมือนว่าหยูเฟยจะเผชิญหน้ากับประสบการณ์ที่ขมขื่นเข้าแล้ว ผู้อาวุโสระดับสูงของสำนักเทียนหยวนรู้สึกเศร้าสร้อย ทอดถอนหายใจอย่างลึกล้ำเป็นไปได้ยังไงร่างกายของหยูเฟยมีสายเลือดรายชื่อหมื่นเผ่าพันธุ์โบราณที่ลึกลับนั่นอยู่ จอมยุทธอาวุโสแห่งสำนักเทียนหยวนไปหยุนบนใบหน้าระบายไปด้วยความเคลือบแคลงสงสัยไม่อาจทำใจให้เชื่อได้ เขาคืออาจารย์ของเจ้าหยูเฟยสำหรับศิษย์ของตนเองนั้นเขามั่นใจและคาดหวังเอาไว้มากกระทั่งยอมปิดบังความลับนั้นไว้ในใจอย่างดื้อดึง แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปอย่างยาวนานงานชุมนุมเซียนมังกรเองก็ได้ปิดม่านลงแล้วแต่ทว่าเจ้าหยูเฟยกลับยังไม่ได้กลับออกมา ยอดผู้อาวุโส งานชุมนุมเซียนมังกรเสร็จสิ้นลงแล้วท่านคิดจะกลับไปเมื่อไหร่หรือ ชายชราขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตแก่นก่อกำเนิดจากสำนักเทียนหยวนผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเคารพนอบน้อม พวกเจ้ากลับไปก่อนเถอะข้าจะรออีกสักหลายวัน จอมยุทธไปหยุนปิดดวงตาทั้งสองแน่นพร้อมโบกมือ ในกลุ่มคนของสำนักเทียนหยวนโม่เทียนอี้ทำท่าเหมือนจะเอ่ยสิ่งใดแต่ทว่าได้หยุดไปกลางคันลอบถอนหายใจในใจ เจ้าเฟิงศิษย์น้องหยูเฟยไม่คิดว่าพวกเจ้าจะพ่ายแพ้อยู่ภายในมรดกต่างแดนนั่นด้วยกัน ในยามนี้ไม่มีผู้ใดเชื่อว่าเจ้าเฟิงหรือเจ้าหยูเฟยจะสามารถกลับมาได้ มรดกใหญ่อย่างมรดกความลับสวรรค์หรือมรดกเจ็ดดาบทวีปบุปผาคามยังพอมีความเข้าใจอยู่บ้างแต่ทว่ามรดกนิรนามที่พวกเจ้าเฟิงทั้งสองเข้าไปนั้นกระทั่งสหพันธ์แดนศักดิ์สิทธิ์ยังไม่รู้สิ่งใดนับว่ามีความเสี่ยงที่ไม่อาจคาดเดาได้ จอมยุทธเฒ่าไปหยุนโปรดเก็บความเศร้าโศกของท่านเอาไว้และยอมรับความเปลี่ยนแปลงเถอะ ผู้สูงศักดิ์คนหนึ่งส่ายศีรษะ รองเจ้าลัทธิ เมื่อใดที่เราจะกลับไปยังอาณาจักร เจ้าเฟิงเข้าไปในมรดกนิรนามมีความเสี่ยงมากมายนัก บางทีอาจจะผู้คุ้มครองลัทธิโลหะเลือดเอ่ยขึ้น รออีกสามวันก็แล้วกัน จบไปแล้วนะคะกับ อี พี นี้นะคะทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปตามต่อกันกับ อี พี ถัดไปแล้วกันนะคะ เนื้อเรื่องกำลังแบบมันๆโจ๊ะๆกันเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ว่าที่นางเอกของเราก็โผล่มาอีกแล้วนะคะ ก็คือคู่หมั้นของพระเอกเรานั่นเองเจ้าเฟิงนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเราจะได้แต่งกันหรือไม่อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราเป็นว่าเราต้องติดตามกันต่อกับ อี พี ถัดไปนะคะ